โอ้เอาเต้นท่านั้นเลยไม่เอาท่านี้ ฮะ เอาเอาท่าที่ซ้อมมาเลยโอ้โหอุตส่าห์ตั้งกล้องรอ
ห้า
ฮะ
มันห้า
อะไรไม่เข้าใจ
อ่ะหนึ่ง
มันห้า
หนึ่งสองสามมันช้า
ก็เต้นแบบช้าไง
เอานะหนึ่งสองสาม
ตามจังหวะมันไง
สวัสดีค่ะดีไซน์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ดีไซน์ กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ โอ้โห เป็นไงคะ เพิ่งตื่นนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่กุ้งกับพ่อป่องนะ พาดีไซน์มาถ่าย เอ็ม วี นะคะทุกคน ว่าแต่ว่าจะเป็น เอ็ม วี เพลงอะไรนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ที่ช่องดีไซน์เรคคอร์ดนะ นี่นะคะ ที่ที่เรามาถ่าย เอ็ม วี กันวันนี้นะคะ ทุกคนจะแบบว่าได้อารมณ์แบบว่าญี่ปุ่นนิดๆนะ นู่นเห็นตรงนู้นไหมแดงๆตรงนู้นนะ โอ้โห แล้วก็เป็นสวนไผ่แบบนี้นะไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ เบื้องหลังกันค่ะไปเลย มาถึงก็นี่นะคะ ต้องทานอาหารกันก่อนเลย เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะโอ้โห กินอะไรคะ
เป็นไฟร้อนมาก
<laughs> แล้วก็สั่งข้าวอะไรมากินเอ่ย
ข้าวผัดทะเลไข่ดาว
โอ้น่ากินมาก
มะนาว
อะไรนะ
ใส่มะนาวใส่
จะใส่มะนาวด้วยเหรอโอ้โหกินข้าวผัดใส่มะนาวด้วยเหรอ พ่อกินอะไรพ่อ
เอานะเอา
<laughs> นี่นะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราก็จะกินข้าวกันก่อนเนาะเพิ่มพลังก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันไปหาจุดที่จะถ่าย เอ็ม วี กันเนาะนี่ของแม่มาแล้วใครกินกับแม่บ้าง ดีไซน์กินไหมกินไหม
ไม่กิน
<laughs> ปาตอนนี้เราก็ทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนไปดีไซน์เราไปดูบรรยากาศภายในร้านกันว่าเราจะถ่ายมุมไหนกันบ้างนะนู่น อุ้ยมีสะพานเหมือนของญี่ปุ่นใช่ป่ะสะพานแดง นี่ไหนดูดิ โอ้โหอันนี้เมื่อกี้เห็นเขากำลังเพิ่งรดน้ำไปเนาะ ปาไปดูกัน ไปเลือกมุมถ่ายกันว่าเราจะถ่ายตรงไหนนะคะทุกคนไหนตรงนี้สวยป้าดูดิ เอ้ยสวยอยู่นะใช้ได้เลยสวยมาก <laughs> สว่างสว่างสว่างเดี๋ยวก่อน เออสว่างสว่างปะ อ่ะได้มุมนี้หนึ่งมุมแล้วเนาะ ไปต่อ โอ้โห เหมือนไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยอ่ะ นี่ญี่ปุ่นเชียงใหม่นะทุกคนอยู่ที่เชียงใหม่นี่เอง
ถ้ามันเป็นหน้าหนาวคือญี่ปุ่นเลย
เนาะ หน้าหนาวมาอีกรอบไหมมาเที่ยวอ่ะ นี่เมื่อกี้แม่เล็งตรงนี้ไว้ด้วยนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เออตรงนู้นตรงนู้นเดี๋ยวให้หนูไปนั่งตรงนู้นนู้นนู้น ตรงนู้นไม่ใช่ไม่ต้องไปบอกเฉยๆ ไปไม่ได้ไม่มีทางนี่ลูกทางไปอยู่ตรงนี้แต่ว่าต้องระวังลื่นนี่ นี่นี่ทางหินตรงเนี้ย
อ่านี่เหรอ
เออระวังลื่นนะไปเราไปดูทางฝั่งนู้นก่อนก็ได้นี่ตรงนี้เป็นน้ำสวยเนาะ น้ำยาวตรงนู้นเลยอ่ะ หรอบ่อปลาคาร์ฟหรอ นี่เมื่อกี้แม่เล็งตรงนู้นไว้ลูก ตอนเปิดคลิปปะ โอเคค่ะทุกคนไปเดี๋ยวตอนนี้นะพวกเราก็จะไปเดินดูรอบๆร้านนะไปหาว่าเราจะถ่าย เอ็ม วี มุมไหนกันบ้างเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูเบื้องหลังกันนะคะไปเล
ไปเลย
ย อ่ะเดี๋ยวหนูเริ่มร้องใหม่นะเอาตอนท่อนร้องหนูเดี๋ยวหนูเดินมาอีกนิดนึงแถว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  ไม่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 เอาใบไม้บังหน้าตัวเองสิเออแถวแถวนั้นแหละโอเค โอเค
สองสาม
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร ยังไม่ได้เมื่อใครแน่นอน เขาว่าเขาว่าดี เธอต้องดูฉันก่อน ให้เธอจองให้เธอได้เป็นของเรา
อ่ะ
หนึ่งสอง
หลับตาไว้ก่อน
หนึ่งสองสาม
เตรียม โยกไปเลย
I want your love
เออ โยกไปเต้นไปเออ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
โหเอาเต้นท่านั้นเลยไม่เอาท่านี้
ฮ่า
ฮะ
ฮ่า
เอาเอาท่าที่ซ้อมมาเลยโอ้โหอุตส่าห์ตั้งกล้องรอ
ฮ่า
ฮะ
ฮ่า
อะไรไม่เข้าใจ
อ่ะหนึ่ง
มันฮ่า
หนึ่งสองสามมันช้า
ก็เต้นแบบช้าไง
เอานะหนึ่งสองสาม
ตามจังหวะมันไง
I want your love I need your love เขาแค่ได้รักแค่ได้รักจากเธอ เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ว้าว เท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อย่ากับเธอไม่ใครมาฉันวัดกันเลยฉันขอไม่แพ้ วาย
<laughs> โอ้โห นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ถ่ายเสร็จรอบแรกแล้วใช่ไหมคะดีไซน์ แล้วก็มาพักเบรกทานน้ำทานขนมกันนะนี่นะคะทุกคนเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนเลยนะดีไซน์สั่งขนมเค้กอะไรมาสั่งเค้กอะไรคะ
ขนมเค้กเอ่อ cookie and cream ชีสเค้กแล้วก็น้ำโค้ก
เค้ก cookie and cream เหรออ๋อแล้วก็น้ำโค้กเนาะเพราะว่าร้อนมากเนาะขอกินโค้กเย็นๆซ่าๆชื่นใจหน่อยนะคะทุกคน โอ้โห นี่ <laughs>
เออ
โอเคอะยังไงก็ฝากติดตามรับชม เอ็ม วี เพลงเฮ้ยลืมบอกเลยว่ามาถ่ายเพลงอะไรเพลงอะไรนะ
วัดปะล่ะ
ใช่แล้วนะคะทุกคนนี่ยังไงก็ฝากติดตามรับชม เอ็ม วี เพลงวัดปะล่านะคะที่ช่อง Design Record ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลื
กดไลค์กดแชร์กด
ม
subscribe ด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ โอ้ยโอ้ยค่อยๆนะ